เราก็ราดกระเทียมเพิ่มลงไปนะคะ ให้สวยงามนะคะ ให้น่ารับประทานนะคะ ใส่ในไข่ตุ๋นของเรานะคะ นุ่มนิ่มนะคะ ผู้ใหญ่ก็ทานได้ คนแก่ก็ทานดี เด็กๆยิ่งทานได้ดีนะคะ เพราะว่ามีรสชาติอร่อยอร่อยนะคะ หอมๆค่ะ นี่แหละค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาทานกันนะคะ หั่นหอม เรียบร้อยนะคะ ใช้ไข่สี่ฟองในการทำไข่ตุ๋นนะคะ แล้วก็หมูสับ แล้วก็กุ้งนะคะ ต้นหอมกระเทียมเจียวนะคะ ใส่กุ้ง นี่ค่ะ ล้างผ่าเรียบร้อยนะคะ เอาออกแล้วนะคะอ่าล้างสะอาดนะคะ อ่า ต่อไป ไข่ไก่สี่ฟอง น่าจะได้บ่ ไข่ไก่สี่ฟองค่ะ ปรุงรสเรียบร้อยนะคะ ใส่หมูสับด้วยค่ะ พอพอ ไข่ตุ๋นของเราจะใส่วุ้นเส้นด้วย แล้วก็ตักไข่ใส่มานี่เลย ค่ะ คนละสองพอดีนะคะ ไข่สี่ฟอง ไข่ตุ๋นแบบง่ายๆนะคะ พอปิดไปก่อน เดี๋ยวนี้ตัดไปก่อน โรยหอมค่ะ ไข่ตุ๋นแบบง่ายๆนะคะ ไข่ตุ๋นแปลกๆใส่วุ้นเส้นนะคะ แล้วก็ปิดฝาค่ะนึ่งไปประมาณ ปิดฝา เดี๋ยวเราค่อยมาใส่กุ้งนะคะรออีกสักนิดประมาณสามนาทีนะ ค่ะ ก็ใช้เวลานึ่งนะคะเพราะว่ามีหมู มีกุ้งก็ต้องใช้เวลาในการนึ่งเพื่อจะให้สุกนะคะเดี๋ยวเรามาทดสอบว่าสุกหรือไม่นะคะเดี๋ยวทดสอบก่อนเราจะได้นึ่งต่ออีกนิดนึงนะคะแล้วนะคะก็ยังเป็นน้ำอยู่นะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องนึ่งไปอีกนะคะยังยังไม่แข็งตัวนะคะยังไม่เซ็ตตัวนะคะ เดี๋ยวชมต่อนะคะรออีกสักพักหนึ่งประมาณ สามถึงห้า นาทีค่ะ นึ่งไข่ตุ๋นของเรามีทั้งวุ้นเส้นแล้วก็หมูสับแล้วก็กุ้งค่ะปิดไว้ก่อนนะคะ นึ่งต่อไปอีกค่ะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนนะคะ แล้วก็ใส่กระเทียมลงไปค่ะ นี่ค่ะ กระเจียวกระเทียม เจียวกระเทียมให้เหลืองนะคะ เพื่อที่จะมาใส่ในไข่ตุ๋นวุ้นเส้นเรานะคะ หอมๆอร่อยอร่อยค่ะพี่น้องอร่อยค่ะเหลืองแล้วค่ะเริ่มเหลืองแล้วนะคะ เมื่อเหลืองแล้วเราก็ตักขึ้นมาพักไว้นะคะ หอมไปทั่วบ้านเลยค่ะหอมแซ่บๆน้ำกันนะคะ เสร็จแล้วค่ะ กระเทียมของเราเสร็จแล้ว ก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ไข่ตุ๋นของเราก็สุกแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะเอาออกมานะคะ แล้วก็ใส่กระเทียมเจียวค่ะพี่น้องสุกแล้วค่ะ แตะได้สัมผัสได้นะคะมีกุ้งด้วยนะคะ ตรงที่เอาส้อมจิ้มลงมันเด้งเด้งดึงเด้งดึงเลยค่ะนี่เด้งดึงเลยนะคะทุก สุกหมดแล้วค่ะ อร่อยด้วยกันนะคะ ให้น่ารับประทานนะคะ ใส่ในไข่ตุ๋นของเรานะคะ นุ่มนิ่มนะคะผู้ใหญ่ก็ทานได้คนแก่ก็ทานดี เด็กๆยิ่งทานได้ดีนะคะเพราะว่ามีรสชาติอร่อยอร่อยนะคะ หอมๆค่ะ <coughs> นี่แหละค่ะเดี๋ยวเราก็จะมาทานกันนะคะ